สวัสดีค่ะ พี่บ๊วยอรวรรณจากห้างหุ้นส่วนจำกัด BSK Smart Group ค่ะ ผู้ดูแลทีมขายบริษัทจำกัดศรีกรุงโบรคเกอร์ค่ะ ในคลิปนี้พี่บ๊วยก็จะมาสรุปขั้นตอนการขอยกเลิกประกันโควิด ช่องทางการขายงานผ่าน 724 Insure ค่ะสำหรับคำถามที่ตัวแทนถามเข้ามานะคะ ว่ามีการยกเลิกกรมธรรม์โควิดเพื่อทำเงินคืนอย่างไรค่ะ ในคลิปนี้เราก็มีคำตอบนะคะ มาแนะนำให้กับทุกท่านค่ะ สรุปขั้นตอนแบบง่ายๆนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ขั้นตอนค่ะ 1 ค่ะ เตรียมเอกสารสำหรับการยกเลิกกรมธรรม์โควิดค่ะ 2 ค่ะ ส่งเมลแจ้งยกเลิกที่ underwrite@724.co.th ค่ะ 3 ค่ะ ส่งเอกสารตัวจริงถึงเจ้าหน้าที่ 724 Insure ค่ะ เรามาดูวิธีการที่ 1 เลยนะคะ ในขั้นตอนที่ 1 ให้เราจัดเตรียมเอกสารยกเลิกกรมธรรม์โควิดค่ะ โดยเอกสารมีดังนี้นะคะ 1 ค่ะ สำเนาบัตรประชาชนผู้เอาประกันภัย หรือผู้ทำประกันภัย ซึ่งนะคะผู้ทำประกันภัยต้องส่งสำเนาบัตรประชาชน โดยเขียนข้อความนะคะ ใน เอกสารนะคะว่าแจ้งยกเลิกกรมธรรม์โควิด กรมธรรม์เลขที่หรือเลขที่อ้างอิง สาเหตุเนื่องมาจากอะไรให้ระบุลงไปค่ะทำเรื่องคืนเงิน เข้าบัญชี ชื่อสกุล เลขที่บัญชี ลงชื่อรับรองสำเนาถูกต้องค่ะ โดยข้อความนะคะที่เขียนลงไปนะคะ จะต้องเขียนด้วยลายมือชื่อนะคะ แล้วก็ จะต้องเขียนด้วยลายมือ โดยใช้ปากกาหมึกสีน้ำเงินเท่านั้นค่ะ 2 ค่ะ สำเนาบัตรประชาชนและบุ๊กแบงค์ที่ทำคืนค่าเบี้ยประกันภัย โดยแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะว่าต้องการทำคืนตัวแทนหรือว่าทำคืนลูกค้า และให้เรานะคะจัดเตรียมบัตรประชาชน หน้าบุ๊กแบงค์นะคะ หมายเลขบัญชีที่ต้องการทำคืนค่ะ โดยเขียนรายละเอียดว่าแจ้งบัญชีธนาคาร เพื่อให้โอนคืนค่าเบี้ยประกันภัยของลูกค้าหรือเลขที่กรมธรรม์นะคะ ลงไปด้วยนะคะ ให้ลงชื่อสำเนาถูกต้องค่ะ โดยเอกสารนะคะต้องเขียนด้วยลายมือ โดยใช้หมึกปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นค่ะ 3 ค่ะ เอกสารอื่นๆเพิ่มเติมถ้ามีนะคะ ได้แก่สำเนากรมธรรม์กรณีที่กรมธรรม์นั้นออกแล้วค่ะ หรือใบแจ้งงานนะคะ กรณีที่กรมธรรม์ยังไม่ออกค่ะ 4 ค่ายกเลิกกรมธรรม์ฉบับละ 50 บาทค่ะ รายละเอียดการโอนเงินให้โอนเข้าบัญชี 724 Market ประเภทบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 043-2552898 ค่ะ 2 นะคะ ขั้นตอนการส่งเมลยกเลิก โดยส่งนะคะสำเนาเอกสารทั้งหมดนะคะ ไปที่เมล underwrite@724.co.th สรุปเอกสารที่ใช้ในการทำคืนเงิน ค่ายกเลิกกรมธรรม์โควิดค่ะ ได้แก่สำเนาบัตรประชาชนของผู้ทำประกันภัย สำเนาบัตรประชาชนและบุ๊กแบงค์ที่ต้องการทำคืนค่าเบี้ยประกันภัย เอกสารอื่นๆเพิ่มเติมถ้ามี และค่ายกเลิกกรมธรรม์นะคะ ได้แก่สลิปการโอนเงินอยู่ที่ 50 บาทต่อกรมธรรม์ค่ะ 3. ส่งเอกสารตัวจริงทั้งหมดถึงเจ้าหน้าที่ 724 Insure ค่ะและส่งเอกสารตัวจริงทั้งหมดมาที่บริษัท 724 Market จำกัด ฝ่ายรับประกันโควิดวันนายค่ะสำหรับระยะเวลาในการรอเงินคืนนะคะ ซึ่งก็มีผู้คนถามเข้ามามากนะคะ โดยเราขอแบ่งระยะเวลาการรอการทำเงินคืนดังนี้ค่ะ กรณีที่กรมธรรม์ออกแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะก็จะมีการประสานนะคะ ไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็แจ้งลูกค้านะคะ โดยระยะเวลาในการดำเนินการทั้งหมดนะคะ ในการทำคืนเงินอยู่ที่ 45-60 วันค่ะ กรณีที่2นะคะ เมื่อเลขกรมธรรม์ยังไม่ออก หลังจากที่คุณลูกค้าส่งเอกสารเข้ามาครบแล้ว ลูกค้าจะได้รับเงินคืนเร็วที่สุดภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ การสรุปนะคะ ขั้นตอนในการยกเลิกกรมธรรม์จากภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพสรุปนะคะ ขั้นตอนการขอยกเลิกกรมธรรม์โควิด รวมถึงการจัดส่งเอกสารตัวจริงนะคะ ไปที่บริษัท 724 Market ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ พี่บ๊วยอรวรรณนะคะ ในนามทีมขาย BSK Smart Group ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับฟังคลิปนี้จนจบค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ